สมถะนั้นคือการที่มนุษย์จะต้องละทิ้งทุกสิ่งที่ทำไปแล้วจะทำให้คนคนนั้นห่างไกลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการงานใดก็ตามหากว่าเราทำไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราห่างไกลจากอัลลอฮ์เมื่อเราละทิ้งการงานนั้นแปลว่าเราเป็นคนที่สมถะ คนสมถะไม่ได้แปลว่าเลือกใส่เสื้อผ้าเก่าๆแล้วบอกว่าฉันคือคนสมถะไม่ใช่พี่น้องสมถะท่านอิหม่ามอิบนุลกอยยิมได้อธิบายไว้อีกความหมายหนึ่งซึ่งมีความหมายที่ใกล้เคียงท่านกล่าวว่าอะไรพี่น้องท่านบอกอัซซุฮดุ ตัรกุมาลายันฟะอุฟิลอาคิเราะห์อิบนุลกอยยิมเราะฮิมะฮุลลอฮ์กล่าวบอกว่าความสมถะคือการที่เราเนี่ยละทิ้งสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์แก่เราในโลกอาคิเราะห์แปลว่าการงานใดก็ตามที่หากว่าเราทำไปแล้วนะเวลาเนี่ยในดุนยาเนี่ยถึงแม้ว่าการงานนั้นจะเป็นเรื่องมุบาห์ก็ตามเป็นเรื่องที่ศาสนาอนุญาตให้ทำ แต่หากว่าเราทำไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์แก่เราในโลกหน้าเราไม่ทำนั่นคือคนซาฮิดนั่นคือคนสมถะในดุนยานั่นคือคนที่ไม่ยึดติดกับดุนยาเช่นอะไรพี่น้องการกินเป็นอะไรมุบาห์ใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าเรากินมากล่ะ เกิดประโยชน์แก่เราในโลกหน้าไหมกินน้อยๆแต่พอดีเนี่ยช่วยรักษาร่างกายของเราทำให้เรามีเรี่ยวแรงมีกำลังในการทำความดีทำอิบาดะห์แต่หากว่ากินมากเกิดประโยชน์ไหมไม่เกิดประโยชน์ฉะนั้นคนซาฮิดเนี่ยคนที่เขาเคร่งครัดในศาสนาเนี่ยเขาจะไม่กินมากเพราะอะไรเพราะเรื่องนี้คือเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์ในโลกอาคิเราะห์กินมากอาจจะทำให้เราลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากินมากอิ่มมากก็นอนมากลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเราก็คือการที่เราละทิ้งสิ่งที่ทำไปแล้วจะทำให้เราห่างไกลอัลลอฮฺสิ่งที่ทำไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์แก่เราในโลกหน้านั่นเอง